สวัสดีครับ เรามาลุยกันต่อนะครับสำหรับตอนที่สองครับนะ ก็วันนี้ตอนนี้นะบ่ายโมงเอ้ยบ่ายบ่ายเย็นพี่บ่ายเย็นก็นะฮะพี่ๆเลิกงานกันแล้วนะฮะนี่ลังเดิมพี่ นะครับ ผมบอกเลยว่า นะครับลังลุ้นนะครับใครเอาลุ้นโชคกับลังที่ผมจะเปิดคนละหนึ่งลังคนละลังนะครับนะส่วนลังนั้นนะครับนั้นอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับนะสามารถเลือกเลขได้เลยผมที่ผมเลขแปะไว้แล้วหนึ่งถึงร้อยนะครับลองเลือกกันเลยพี่นะครับ นี่ฮะ มาแต่ลังนี้ก็มาเหมือนเดิมพี่นะครับลังนี้มาเหมือนเดิมนะครับมา เปิดให้ชมนะฮะให้เลือกกันอีก นะฮะกันต่อพี่นะครับน่าจะเปิดทั้งหมด อ่า สามตอนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าอีกหนึ่งตอนนะครับ นะฮะ ถูกใจองค์ไหนนะฮะเลือกได้เลยนะครับพี่นะเลือกได้เลยนะน้องเดี๋ยวขอน้องขออนุญาต ตัดภาพไปเลยกันพี่นะนี่ได้จะได้จะได้ไวนะพี่นะจะได้ไวนะครับนะ นะฮะมาแล้วพี่นะฮะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนะเปิดเท่าเดิมพี่สามสิบหกรายการนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็เป็น อี พี อ่าตอนที่สามนะฮะตอนจบนะสำหรับเปิดเปิดให้ชมนะครับนี่แล้วก็จะมาอัปเดตต่อเนื่องนะครับถ้าใครชอบนะฮะลุ้นก็สามร้อยบาทเท่านั้นพี่นะราคาเบามากนะฮะสามร้อยบาทราคาเบามากพี่นะเอาไปบูชากันได้เลยนะครับนะฮะเปิดองค์มาองค์ไหนก็คุ้มพี่นะฮะเปิดมาองค์ไหนก็คุ้มเพราะสวยมากนะครับสวยมากนะครับเป็นโรงงานเดียวกับกินปอเซียแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่นะฮะรายการที่หนึ่งนะฮะตอนที่สอง มาชมกันพี่ นี่ฮะอย่างที่ผมแจ้งนะครับลังนี้คือลังเดิม นะครับนะลังเดิมครับนะนี่ มากันต่อครับ โอ้โหรายการนี้เปิดออกมาครับนะ เปิดออกมาเดี๋ยวผมดูรายการแป๊บนะครับ นะฮะใครอยากได้รายการขอไปได้พี่ในรายการนี่ นี่ฮะใบรายการนะครับรายจะมีเลขบอกอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะรายการนี้มาเป็นเนื้อผงขมิ้นนะครับคุกจีวรหลวงปู่พี่นะฮะเปิดราคาเดิมพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับเปิดราคาเดิมพี่สี่ร้อยบาทเลขโค้ดเบอร์องค์นี้ครับหู สี่ร้อยบาทไม่ได้แล้วพี่ <laughs> นะฮะสี่ร้อยบาทไม่ได้แล้วพี่นะครับรายการนี้น้องขอที่ เลขตองอย่างนี้นะครับนะรวมกันได้เก้านะผลลัพธ์ออกมารวมกันได้เก้านะรายการนี้ผมขอที่ เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการนี้น้องขอที่เจ็ดร้อยบาทพี่ตองเก้าเอ้ยตองสามเลยโอ้โห สุดจัดนะฮะสามสามสามก็เลยทีเดียวนะครับนะฮะต่อมาพี่รายการถัดไปครับ โอ้โหนะประเดิมองค์แรกได้อย่างสวยหรูฮะ องค์ที่สองนะฮะเปิดออกมาเป็นเนื้อดินเผาท่าสะแบงนี่จำได้เลยจำสีความคลาสสิกโอ้โหพี่ดูนูนนะรุ่นนี้สวยนะรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกศูนย์พี่โอ้โห นะครับสี่ร้อยบาทราคาเดิมครับพี่ชายนะรายการที่สองนะฮะต่อมาเป็นรายการที่สามครับ รายการที่สาม ภาพโอ้โหรายการนี้ออกมาเป็นเนื้อผงธูปนะฮะเก้าวัดฝังตะกรุดทองแดงสามดอกเปิดให้พี่น้องที่ สี่ร้อยบาทครับเลขโค้ดเบอร์แปดเก้านี่ฮะ สี่ร้อยบาทเลขโค้ดเบอร์แปดเก้าครับตะกรุดทองแดงสามดอกกันเลยทีเดียวนะครับต่อมาพี่รายการถัดไปครับ รายการถัดไปฮะ โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อ ผงขมิ้นนะฮะเป็นเนื้อผงขมิ้นนะฮะฝังตะกรุดทองทิพย์สองดอกนะฮะเนื้อผงขมิ้น นี่ฮะ เลขค้นเบอร์สี่สามศูนย์ครับ เลขค้นเบอร์สี่สามศูนย์ครับพี่นี่รายการนี้ครับสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สี่นะฮะ ต่อมารายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าครับเปิดออกมาพี่โอ้โหองค์นี้เป็นเนื้อจินดามณีหน้ากากทองแดงครับ เนื้อจินดามณีหน้ากากทองแดงพี่ชายรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์หกรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทครับโอ้โหนะเลือกกันเลยพี่นะครับ สุดจัดนะฮะสวยๆทั้งนั้นนะครับพี่นะฮะ สวยๆทั้งนั้นครับรุ่นนี้ ต่อมาเป็นรายการที่หกนะครับ รายการที่หกเปิดมาครับโอ้โหองค์นี้ฮะ สวยกันเลยทีเดียวครับรายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณ นะฮะปัดหน้าทองโอ้โห นะฮะรายการนี้ออกองค์แรกเลยนะฮะตั้งแต่ยกหลังตั้งแต่เปิดตอนที่หนึ่งมา รายการนี้ปัดหน้าทองพี่ยังสวยเลยนะครับเลขคนเบอร์สามหนึ่งห้านะครับเลขคนเบอร์สามหนึ่งห้าพี่รายการนี้เนื้อผงพุทธคุณปัดหน้าทองครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับนี่ รายการนี้ครับรายการที่หกนะครับต่อมาเป็นรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้ออะไรเอ่ย รายการนี้เป็นเนื้อว่านร้อยแปดนะครับเนื้อว่านร้อยแปดนะฮะ ว่านร้อยแปด เฮ้ยว่านร้อยแปดปิดอะไรเนี่ยนะ ว่านร้อยแปด ฝังตะกรุดเงิน ว่านร้อยแปดนะฮะฝังตะกรุดเงินสามดอกนะครับปิดแผ่นทองครับไอ้ปิดแผ่นเงินโอ้โหรายการนี้ฮะเป็นรายการรองจากทองคำนะฮะที่มีทองคำเป็นตะกรุดนะแล้วก็มีเป็ดปิดปิดแผ่นแผ่นเงินแผ่นทองเนี่ยโอ้โหรายการนี้นะฮะ แค่ตะกรุดก็สุดแล้วพี่นะ นะฮะย้ำว่าแค่ตะกรุดก็สุดแล้วครับนะฮะโอ้โหรายการนี้ตะกรุดเงินสามดอกครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่ หกร้อยบาทครับนะตะกับตะกรุดเงินสามดอกเลยนะพี่นะตะกรุดเงินสามดอกเลยพี่รายการนี้นี่ ขอที่หกร้อยบาทพี่ตะกรุดเงินสามดอกนะครับ ได้มาองค์แรกนะได้มาองค์แรกเลยนะพี่นะ อี พี แล้วไม่ได้นะครับนี่เพราะเหมือนกับการลองลองจากพวกตะกรุดทองคำเลยพี่เหมือนกันเลยนะครับ ต่อมาพี่รายการที่แปดเปิดออกมาครับเป็นคุกจีวรนะครับเป็นเนื้อ ว่านขมิ้นนะครับเป็นเนื้อขมิ้นนะครับนี่ เนื้อผงขมิ้นโรยจีวรพี่รายการนี้เลขค้นเบอร์ห้าศูนย์ศูนย์ นะฮะเลขค้นเบอร์ห้าศูนย์ศูนย์พี่เอ๊ะห้าหกศูนย์นะฮะห้าหกศูนย์พี่แบ่งราคาเดิมพี่สี่ร้อยบาทนะฮะย้ำว่าคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ นี่เดี๋ยวผมเปิดดูนี่ เนื้อผงขมิ้นคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ ต่อมารายการที่เก้าครับ รายการที่เก้านะครับนะเป็นปัดเงินนะพี่นะรายการที่เก้าเป็นปัดเงินนะครับ นี่ฮะ เรียกคนเบอร์สองสี่หกนะครับปัดเงินนี่ ปัดเงินเอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปัดเงินเอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทเนื้อผงทูบปัดหน้าเงินครับนี่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้ครับรายการที่เก้านะครับเป็นรายการที่สิบครับ นี่ฮะรายการที่สิบนะฮะขออนุญาตเปิดครับโอ้โหรายการนี้เปิดออกมานะฮะ รายการนี้เปิดออกมา เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีตะกรุดเงินครับนี่ นะฮะเนื้อน้ำเพน้ำพีตะกรุดเงินแท้ครับสี่ร้อยห้าสิบบาทราคาเดิมพี่เลขคนเบอร์สามหกสามหามเงินหามทองพี่ นี่ฮะเลขคนเบอร์สามหกสามนะฮะ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับ นะฮะรายการที่สิบเอ็ด รายการที่เอ็ดเป็นเนื้อผงทูบนะฮะ ตะกรุดจีวรนะครับนะฮะตะกรุดจีวร ไอ้ตะกรุดทองแดงครับนะฮะสามดอกครับรายการนี้เปิดแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาท รายการนี้เปิดแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทพี่เลข code number ครับสองแปดหกครับรายการที่สิบนะฮะ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเปิดออกมาพี่รายการนี้โอ้โหรายการนี้สวยนะ รายการนี้สวยเลยพี่จ๋านะครับรายการนี้เป็นว่านฟ้านะฮะ ว่านน้ำเงินนะครับนะฝังตะกรุดทองทิพย์สองดอกเลข code number เฮ้ย เฮ้ยเป็นไงนะ เลข code number สามสามสามครับพี่ อุ้ย อี พี นี้มาสององค์เลยนะครับ อี พี นี้มาสององค์เลยครับจากปกติเปิดอยู่สี่ร้อยบาทนะครับเลขสามสามสามมางี้ผมขอที่หกร้อยบาท น้องขอที่หกร้อยบาทครับรวมกันที่เก้าพี่เลขมงคลทำว่านน้ำเงินโอ้โห นะครับหวานแต่เช้าครับพี่นะสวยแต่เช้าครับต่อมาครับรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้นะครับรายการนี้ฝังตะกรุดนะฮะ สามดอกนะครับฝังตะกรุดเงินสามดอกและแผ่นปิดแผ่นเงินนะฮะ โอ้โหเลขค้นเบอร์หมายเลขสองหลักหกแปดด้วย นี่ฮะรายการนี้ขอเปิดที่ ห้าร้อย เอ้ยขอที่เปิดที่หกร้อยนะพี่นะใช่ไหมนี่ หกร้อยบาทนะครับนะสามดอกเลยพี่ขอที่หกร้อยบาทนะราคาเบาๆพี่ โทษนะฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่ครับเปิดออกมาครับ โอ้โห องค์นี้ฮะเปิดออกมาเป็นเนื้อว่านร้อยแปดหน้ากากทองเหลือง ว่านร้อยแปดหน้ากากทองเหลืองฮะเลข code number ครับ สองสามสี่ครับนี่เลข code number สองสามสี่ครับรายการนี้ สวยๆเลยครับนะรายการนี้เอาไปพี่นะครับเนื้อ รายการนี้เป็นเนื้อว่านร้อยแปดนะครับนะเปิดแบ่งปันพี่น้องที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับนี่ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการที่สิบห้า นี่ฮะ รายการที่สิบห้านะครับนะขออนุญาตเปิดกันต่อเลยพี่นะครับรายการนี้เปิดออกมาครับโอ้โห เนื้อว่านสบู่เลือดนะฮะตะกรุดเงินแท้ครับนี่ฮะ เนี่ย โอ้โหสวยๆครับ เลข code number พี่สาม เดี๋ยวแป๊บนึงพี่นะสามแป๊บนะ สาม แปดสองครับโอ้โห รายการนี้นะฮะตะกรุดเงินแท้นะครับ นะฮะตะกรุดเงินแท้นะครับ รายการนี้ครับแบ่งพี่น้องครับสี่ร้อยห้าสิบบาทราคาเดิมครับนะตะกรุดเงินแท้นะพี่ชายนะฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปครับ รายการที่สิบหกฮะ รายการที่สิบหกเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านเขียวฝังตะกรุดเงินหนึ่งดอกนะฮะและก็กำไลทองคู่นะฮะกำไลทองคู่พี่รายการนี้นะฮะน่าจะเปิดได้รายการแรกเลยครับนะว่านเขียวนะฮะเลข code number เจ็ดสองครับ สวยๆงี้ครับนะขอเปิดเป็นปานพี่น้องที่สี่ร้อยนะฮะ ตะกรุดเงินนี่นะตะกรุดเงินอ่าตะกรุดเงินแท้รายการนี้ขอเปิดที่ห้าร้อยบาทครับนะเต็มระบบเลยนะครับนี่มีทั้งข้อมือมีทั้งอ่า ตะกรุดนะครับนะขอห้าร้อยบาทพี่องค์แรกนะที่เปิดได้เลยนะครับองค์แรกเลย ต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ด นะฮะ รายการที่สิบเจ็ดโอ้โหออกมาแล้วครับ รายการที่สิบเจ็ดออกมาแล้วครับ โอ้โหเลข code number ครับ สองสามไหมพี่ เลข code number สามสามเจ็ดนะฮะ นี่ฮะ โอ้โหนะฮะสวยๆกันเลยครับรายการนี้เลข code number เกือบตองครับนี่ นะครับนะองค์นี้ สองพัน บาทเหมือนเดิมครับพี่นะครับเขาเปิดกันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย น้องเปิดที่ สองพัน บาทนะฮะขอขอเก็บใส่กล่องเลยแล้วกันนะครับ นะฮะรายการนี้นะฮะรายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะขอเก็บใส่กล่องเลยแล้วกันนะครับนี่สิบเจ็ดนะจำไว้พี่นะเป็นอ่าหุ้มทองคำแท้เลยครับรายการ นะฮะรายการจะแจ๋วเลยครับนะฮะ มากันต่อลุยกันต่อครับพี่ชายนะฮะ รายการต่อไปครับ รายการที่สิบแปดนะโอ้โหสี่สิบแปดนะเป็นรายการ ที่สองเลยครับนะเป็นตะกรุดเงินแท้สองดอกครับนะ น่าจะเป็นรายการ รายการนี้เลยฮะเนื้อใบลานนะครับนะมีจีวรปู่ด้วย นี่ฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดหกโอ้โห เกือบหกหกแปดถ้าหนึ่งหกแปดละมาเรื่องแล้วพี่นะครับรายการนี้ตะกรุดเงินแท้คู่ครับนะเอาไปพี่นะครับ สี่ร้อย เฮ้ยเอาไปห้าร้อยเออ ตะกรุดเงินคู่แท้ผมขอห้าร้อยบาทครับพี่นะครับ ต่อมาพี่เอ้ยไม่ใช่พี่ต่อมาครับเป็นรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าโอ้โห รายการนี้ฮะเป็นผงงาช้างคุกจีวรปู่เฮ้ยแต่องค์นี้คุกสวยนะ เฮ้ยองค์นี้คุกสวยพี่นะครับ เฮ้ยองค์นี้เด็ดเลยองค์นี้เด็ดเลยน่าเก็บมากเลย เลขคนเบอร์สามสองศูนย์โอ้ยองค์นี้น่าเก็บมากเลยพี่ พี่ดูดิโอ้โห โอ้ พี่ดูครับ โอ้โหนี่แบบ โอ้ยองค์นี้เจ๋งแจ๋วเลย องค์นี้เจ๋งแจ๋วเลยนะฮะองค์นี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทนะพี่ โอ้โหองค์นี้สวยจริงเฮ้ย คืนนี้แบบแน่นเลยพี่องค์นี้แน่นเลยนะมวลสารแน่นๆเลยนะฮะคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลานี่ครับนี่ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบเปิดมาครับโอ้โหรายการนี้คุกจีวรเหมือนกันครับรายการนี้เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลา เนี่ยเลขคนเบอร์สามสี่หนึ่งครับนี่ เลขคนเบอร์สามสี่หนึ่งพี่สี่ร้อยบาทนะครับองค์นี้ผมคิดแค่สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย รายการที่ยี่สิบเอ็ดเปิดออกมาครับเป็นตะกรุดเงินแท้ นะองค์นี้เป็นเนื้อว่านพลายดำตะกรุดเงินแท้ครับหนึ่งดอกนะหนึ่งดอกเอาไปพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนะสี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายนะครับต่อมาครับเป็นรายการต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองเปิดออกมาพี่โอ้โหพี่องค์นี้ limited นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อผงใบลานนะฮะโรยมวลสารจีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับและก็เต็มไปด้วยนะหน้ากากเงินแท้ครับโอ้โห หน้ากากเงินนะครับนะเป็นหน้ากากเงินนะฮะ ชุบเงินดึงเงินเนี่ยพี่นะ เลขคนเบอร์สามหนึ่งเก้านะครับรายการนี้เป็นรายการบนนะฮะนี่คือรายการที่สี่เลยครับของรุ่นนี้นะฮะนี่ นี่ครับสี่นี่ฮะ รายการนี้มาเต็มระบบเลยครับมาเต็มระบบเลยน้องขอที่หกร้อยบาทนะครับมาเต็มระบบเลย นะครับต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสาม รายการยี่สิบสามเปิดออกมาครับโอ้โห นะฮะรายการนี้รายการยี่สิบสามเปิดออกมาเลข code number พี่สามสี่แปดเนี่ย นี่ฮะตะกรุดเงินแท้พี่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปครับรายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่เปิดออกมาครับเป็นเนื้อฉานหมากตะกรุดเงินแท้สองดอกนะฮะรายการนี้เปิดไปที่ห้าร้อยบาทครับนะตะกรุดเงินแท้สองดอกนะพี่ห้าร้อยบาทนะครับ เลขโค้ดอะไรเอ่ยเลขโค้ดเบอร์หกสี่เลยนะหกสี่ นะฮะเนื้อชั้นมากโอ้ยสวยเลยนะครับต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่ยี่สิบห้า รายการยี่สิบห้าเปิดออกมาเป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีหน้ากากทองเหลือง เลขโค้ด number สามเก้าหนึ่งครับนี่ นะฮะสวยๆกันเลยทีเดียว นี่ครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ นะหน้ากากเนี่ย นะฮะต่อมารายการยี่สิบหกครับ นะฮะเปิดกันมันๆครับพี่รุ่นนี้นะฮะรุ่นเพียงแค่สามร้อยบาทนะฮะพี่ไปเลือกตัวเลขกันได้เลยพี่นะครับหรือใครชอบแกะไม่ต้องลุ้นนะพี่เลือกกันได้เลยนะครับนะก็ไม่ได้ต่างอะไรกับราคาลุ้นมากพี่ รายการนี้เปิดออกมาฮะโอ้โหนะตะกรุดใหญ่ๆเลยพี่ตรงนี้นะฮะ รายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะฮะฝังตะกรุดทองทิพย์สองดอกโอ้โห ตะกรุดสวยจริงๆครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หนึ่งแปดสามนะครับรายการยี่สิบหกเลขโค้ดเบอร์หนึ่งแปดสามพี่รายการนี้ตะกรุดสองดอกเอาไปพี่สี่ร้อยนะฮะสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับมาลุยกันต่อพี่รายการถัดไปครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะ รายการยี่สิบเจ็ดเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นปัดเงินครับนะเปิดที่สี่ร้อยห้าสิบบาทกับเนื้อผงเอ้ยไม่ใช่ เนื้อผงพุทธคุณปัดหน้าเงินครับนี่ รายการนี้ครับนี่เลขค้นเบอร์สองศูนย์ศูนย์พี่นะรายการนี้เอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดครับ นะฮะแต่ละองค์เนี่ยค่อนข้างที่สวยจริงๆสำหรับใครชอบลุ้นนะฮะพี่ลุ้นเลยนะครับลุ้นละสามร้อยบาทนะครับค่าจะส่งฟรีครับไม่มีเก็บเงินค่าส่งนะฮะพี่คิดดูครับพี่นะสามร้อยบาทนี่ค่าจะส่งรอไปแล้วห้าหกสิบแล้วนะน้องได้องค์ละสองร้อยต้นๆนะถูกไหมพี่นะถือว่าน้องมาแบ่งปันราคา ย่อมเยาพี่นะครับแล้วไม่ต้องห่วงครับนะน้องเป็นอ่าศูนย์จองทางวัดด้วยนะครับนะสบายใจได้นะครับ นี่ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อผงช้างนะครับเนื้อผงงาช้างตะกรุดสามดอกโอ้โห รายการนี้สวยกันจริงๆครับตะกรุดสามดอกขอแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทพี่เอาไปบูชาได้เลยครับในรายการยี่สิบเก้าครับ มากันต่อพี่ชัยฮะรายการถัดไปครับรายการที่ยี่สิบ เก้าครับโอ้โหนะครับแต่ละองค์รุ่นนี้ค่อนข้างสวยและก็จัมโบ้มาเลยครับรายการนี้เปิดออกมาพี่นะครับเป็นเนื้องาหรือเปล่า รายการนี้เปิดมาเป็นเนื้อผงงาช้างหน้ากากทองแดงพี่นะหน้ากากทองแดงพี่รายการนี้พิเศษให้นะครับเอาไปสี่ร้อยบาทครับไปบูชากันได้เลยพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการที่ยี่สิบเก้า เอ้ยไม่ใช่ สามสิบรายการสามสิบรายการที่สามสิบเปิดออกมาพี่นะองค์นี้นะฮะเปิดออกมาเป็นรายการเนื้อผงพุทธคุณปัดหน้าทองพี่รายการนี้ขอเปิดที่สี่ร้อยห้าสิบบาทมาดูเลข code number พี่เลข code number ครับ สองห้าห้าพี่รายการนี้เอาไปพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่นะ สามสิบนะฮะ นะฮะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะฮะ เรามาลุยกันต่อครับพี่ สามสิบเอ็ดเปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อว่านขมิ้นนะฮะฝังตะกรุดเงินแท้สองดอกครับรายการนี้เปิดไปพี่น้องที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับนะตะกรุดเงินแท้นะ สองดอกเลยนะครับต่อมาครับมาต่อครับ เลขโค้ดอะไรพี่เลขโค้ดกัน เจ็ดหนึ่งนะเจ็ดหนึ่ง ต่อมาครับรายการถัดไปครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อผงขาวงาช้างครับนะหน้ากากทองแดงพี่เอาไปสี่ร้อยบาท เลข code number สามสามแปดหรือเปล่าพี่ สามสามเก้าครับโอ้โหนี่ฮะ สามสามเก้าครับนะสี่ร้อยบาทพี่ชายนะเอาไปบูชากันได้เลยนะฮะ ต่อมาครับเป็นรายการที่สามสิบสาม นี่ฮะ รายการที่สามสิบสามครับขออนุญาตเปิดนะฮะ โอ้โหรายการนี้เนื้อว่านขมิ้นนะครับเนื้อว่านขมิ้นเลขคนเบอร์สองศูนย์สองหามเงินหามทองพี่หน้ากากทองแดงพี่รายการนี้สี่ร้อยบาทรับไปบูชากันได้เลยนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ มาลุยกันต่อพี่รายการถัดไปครับ เป็นรายการที่สามสิบสี่ โอ้โหรายการที่สามสิบสี่เปิดออกมาครับ รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อว่านสบู่นะครับเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับหน้ากากทองเหลืองโอ้โหสวยๆเลยเลขโค้ดเบอร์สามแปดห้านะครับเลขโค้ดเบอร์สามแปดห้าพี่รายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ นะฮะรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทครับต่อมารายการที่สามสิบหกครับ รายการที่สามสิบหกพี่โอ้โหผิวนี้สวยจริง ผิวนี้สวยผิวนี้สวยนะ รายการนี้ผิวนี้สวยจริงนะครับเป็นเนื้อว่านร้อยแปดนะฮะตะกรุดทองทิพย์สองดอกเอ้ยพื้นนี้สวยนะ คล้ายๆจินดามณีเมื่อก่อนเลยพี่นี่ เป็นเนื้อว่านพุทธคุณร้อยแปดโอ้โหมวลสารแน่นๆนะ เลข code number พี่สามสามศูนย์โอ้ ด้านหลังคมกริบครับรุ่นนี้นะรายการนี้รับไปพี่ชายนะครับนะที่ สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับมาลุยกันต่อพี่ชายนะฮะ รายการถัดไปครับรายการที่สุดท้ายรายการที่สามสิบหกครับ ขออนุญาตเปิดมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบหกนะครับเปิดออกมาเป็นเนื้อชั้นหมากคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาโอ้โหจีวรแน่นๆอย่างนี้เลยพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้าแปดครับโอ้โห พี่ดูฮะ แน่นจัดองค์นี้แน่นจัดนะครับแน่นจัดจีวรแน่นๆขอสี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วกันองค์นี้พี่จีวรแน่นๆนะฮะขอสี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สามสิบหก วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะการพบกันใหม่ อี พี เช้านะฮะตอนที่สามตอนสุดท้ายนี่ เหลือเพียงเท่านี้แล้วครับ นี่ครับน่าจะมาสามสิบสี่รุ่นสามสิบห้ารุ่นนะพี่นะครับพอแบ่งเป็นอ่า อี พี ละสามสิบหกองค์นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็จะหมดแล้วนะครับ นะฮะทั้งหมดจะมีร้อยองค์นะฮะ ก็จะเหลือ เดี๋ยวนะพี่นะ เหลือยี่สิบแปดองค์สุดท้ายครับนะสำหรับ อี พี ตอนเช้าพรุ่งนี้นะครับก็รอลุยกันได้เลยครับพี่ๆนะครับนะบอกเลยว่าถูกใจทุกท่านแน่นอนครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณขอบใจขอบพระทัยทุกคนมากๆครับนะที่มาเข้าอุดหนุนน้องนะครับนะเลือกเลยนะชอบองค์ไหนรักองค์ไหนถูกใจองค์ไหนปิดกันเข้ามาได้วันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่น้องอีกครั้งครับขอบคุณมากๆครับ